สวัสดีวันนี้เราจะมาดูคลิปที่ผมอัดเอาไว้เองเลยนะครับ ไปดูกันเลย สวัสดีครับ วันนี้เรามาเล่น 3008 แบบธรรมดากันนะครับ เฮ้ยโป ดูดิ มันใช่ปะ โปเฮียโป โป เรารีบไปสร้างบ้านก่อน เดี๋ยวตาย มืดเร็วมากเกมนี้ ไอศครีม กินแล้วอร่อย เฮ้ย กลัวจัง เร็วๆ มันจะเป็นแบบที่เราคิด เย้ เจอพื้นที่ใหม่แล้ว ขอเข้าไปอยู่ด้วยกัน มีขนาดนี้อยู่ได้ทั้งวันเลยนะเนี่ยครับ ขอโทษที่ไม่ค่อยพากนะครับ ลืมตัวคิดว่าเล่นคนเดียวอยู่คือ น่ากลัว มันมาไหมเนี่ย เรียกมันดิ ลงมา นี่มามามาเจคำมาเจทำไมอ่ะ โอเค อันนี้ผมผิดนะ ผมต้องการให้มันถึงเช้าเร็วๆ ผมจะได้ไปหาของต่อ คราวนี้ไม่ต้องทำอะไรเลย ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย ตกใจ ไว้ข้างบนนี้นี่แหละ แม่งเกะกะ อ่ะ ของเยอะจัดอะบอกได้เลย เอาของไว้ด้านนอก คือเยอะ หยุดหยุดหยุดอย่าเข้ามา ตกใจ คือมันมีคนเหมือนจะเข้ามาด้วยเมื่อกี้ผมเห็นยืน อ๋อ ไอ้พวกนี้แม่งยืนอยู่หน้าบ้านผมเลย โอ้โห ดีนะครับว่าตอนนี้ยังมีของป้องกันอยู่ ไอ้ทางตรงเนี้ย ออกไปได้อย่างนี้เลยเหรอ แต่ถ้าสมมุติผ่านวันนี้ไปผมว่าผมจะทำให้มันมิดชิดกว่านี้ คือว่าทุกคนคิดยังไงอะ ว่ามันแย่หรือดีเนี่ย แบบเนี้ย เล่นแล้วมันน่ากลัวชิบหายเลย ถ้ามีคนเข้ามากูจะแอบในนี้ เชี่ยน่ากลัวชิบหายเลย ยังไม่สว่าง พอสว่างปุ๊บเสียงมันดังมากเลย บอกได้เลยครับทุกคน อ่ะ บริโภค งาม งาม คลิปครับ แค่นี้ก่อน เผื่อไว้ แล้วก็อันนี้ด้วย อันเดียว โอเค สว่างแล้วเว้ย สว่างแล้ว <gasps> มันไม่ก้ม โอเค ก้มแล้ว เรียบร้อย โต๊ะมา หมอแมลงมาดมทั่วทั้งป่า
โต๊ะมาทำไมเนี่ย มันคุ้ม
หนาแน่น สมัยก่อนมันจะมีเพิ่ม ทำให้ไออันนี้มันใหญ่ขึ้นด้วยนะ แต่เดี๋ยวนี้มันไม่มี เรียบร้อย ต่อไปปิด เรียบร้อย อ่ะ มีคนจะเข้ามาด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเห็นอยู่ สว่างพอยังเนี่ย ผมคิดว่ายังไม่พอนะ วางไว้ตรงนี้ก่อน ไปเอาไฟเร็วเร็วเร็ว เอาไฟสักดวง ผมจำทางได้ ไปไปไป เดี๋ยวค่อยมาเก็บ วันเดียวเหลือเฟือ เหลือเฟือจริง เก็บได้แค่อย่างเดียว เสียวจัดอะเมื่อกี้ ไม่เปิดละ ดู มันเข้าไม่ได้ละคราวเนี้ย ทางนี้ผมก็ปิดไปละ อารมณ์เจาะ ส่องได้ทางนี้ กินของสักหน่อย โอเค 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 ได้แหละ ผมอยาก จะทำให้มันได้แบบเนี้ย โคมไฟ เรียบร้อยโคมไฟโคตรตึง คลิปมามามาเจคมาเจ เดี๋ยวไปหยิบมันอยู่แถวๆนู้น เห็นอยู่ เด็ก ไม่ใช่ กินน้ำ อันนี้เพิ่มพลัง ฟาสต์ฟู้ด ฟาสต์ฟู้ดเก็บไว้ที่หลังนะ เรียบร้อย อิ่ม อร่อย เขย่ากล่องเขต เสียง player การบริจาค อ๋อ เครดิต โอเค คลิปนี้อัดมากี่นานล้านนาทีแล้ว โอเค ก็อัดนานอยู่นะเนี่ย กลัวมากเลยอ่ะ กลัวมันจะเข้ามาทางอื่นอ่ะ เดี๋ยวจบวันนี้ไป เดี๋ยวหาของมาปิดเพิ่มตรงเนี้ย เราจะมาเรียกมันให้มันมาเร็วแถวแถวนี้เยอะๆกันเลยนะ จำได้ว่ามันจะมีวันไหนสักวันหนึ่งนะที่มันสามารถหยิบของเปิดออกมาได้อะ ผมว่าผมจะตั้งของไว้ตรงเนี้ย ไว้ตรงพื้นฟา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 เอาไว้กั้น อย่างเงี้ย ว้าว มันมาแล้วใช่ไหม โอ้โห เอ้า เพิ่งรู้แล้วเนี่ย ขึ้นมาได้ยันข้างบนเลยนะเนี่ย นี่ไง ออกทางนี้ ตกใจเลยอะเมื่อกี้ ขึ้นไปต่อ เนี่ย โห ปาร์ตี้อะ ไม่ต้องกลัวสนกับใคร เธอต้องดูฉันก่อน ให้เธอจบ ให้เธอได้เป็นที่หนึ่ง ฉันรู้ว่าให้ได้ทำให้เธอนั้นชอบ ลงไปดูดิ เมียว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  อยู่ตรงไหนเนาะ นี่นี่นี่ ดี ดีอยู่ เดี๋ยวจะทำทางยื่นออกมาแล้วก็ ปิด เพิ่งรู้นะเนี่ย อ่ะได้งั้นอย่างนี้ ไปหาไฟมาเพิ่มแน่
อย่า
ทำไม โอ้โห เนี่ยโคตรดีเลย เต็ม10ผมให้100ห้องเนี้ย คือคนเยอะ แสดงว่าตรงเนี้ยมันเป็นตี้แน่เลยครับทุกคน เป็นตี้คนเยอะ แล้วคือแบบเยอะจริงนะ ไม่ได้เยอะเล่นๆด้วย สังเกต คน ทุกคน
แต่ตอนนี้คือต้องปิดไฟ
ปิดทำไมไฟ
เผื่ อมันรู้
ไม่รู้ ถือว่ามันรู้มันก็มาไม่ได้
เขาเข้ามาแล้วเขากำลังทำลายขนม ที่เรา สุดโปรด ก็ตลก คิดก่อนนะเข้าไปยังไง คราวนี้จะเข้ายังไงแล้ว ว้าย
พี่เข้ามาแล้ว
เขาขอมาอยู่อาศัยด้วยใช่ไหม ทำไมต้องอย่างนี้ ใช่เขา
ไม่ใช่จะมาเอามาวาง
ไม่เข้าไปแล้ว
ได้เพื่อนใหม่มาแล้วนะครับ อยู่ด้วยกันหลายๆคนยิ่งดี วาง เอ้า อะไรของมึงเนี่ย วาง เรียบร้อย เอา โอเคแล้ว
ผมว่าจะขาดแต่อันใดอันหนึ่ง
ปิดไว้ก่อน
แต่เขาเอาพิซซ่าไปแล้ว พี่ฟ้าใหม่แต่เขาเอาพิซซ่าไปแล้ว เขาเตะพิซซ่าด้วย ทำไม หมอนี่
ไปไหน เดี๋ยวก็ตายหรอก
เขาไม่อยากอยู่ด้วยมั้ง
เขาอยากตาย เร็ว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 เข้ามาเร็ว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  เชียแล้ว เข้ามาทางนี้
อ๋อ พรุ่งนี้ห้ามเข้ามาเลยใช่พรุ่งนี้ห้ามออกโอเคไหม
ออกได้
พรุ่งนี้ที่2ที่4เที่ยงคืนอย่ารบกวนเขานะ เที่ยง จิบ ต้องตั้งเอียงแบบเนี้ย แล้วก็วาง
อันนี้น้องเสียงน้องผมเลยนะเนี่ย
ห้ามตัดต่อเสียงอินฟินนะโอเคไหม โอเค
แล้วจะเอาอันนั้นมาทำไม
ไม่ใช่
เออ
มันตึ๊บ เหรอ ไม่เราให้มันตึ๊บเลยไง
อ๋อ What ขึ้นมาหาพ่อ เอามาดิ ขึ้นทางนี้
<laughs>
ตามมา
เขาจะ เขาเอาไว้ตรงนี้หรือเปล่า
ถือว่าทำให้ดูแล้วนะ
ถึงที่นี่เป็นห้องพยาบาลใช่ไหม จะออกทำไมอีก ตัดต่อที่พูดตรงนั้นนะ เขาไปไหนอีก
โอ้ my god
โอ้ my god
เชดโดริโอ
นี่ไงที่ อันนี้ที่เก่าที่เขาใหม่ใช่ไหม
ดวงจันทร์ใครวะเนี่ย เร็วเร็วเร็ววิ่งไปก่อน
เขาจะมาที่เราหรือเปล่า
เออไม่เอา ทางนี้ดิ
ประเทศ เก่งได้ ใครก็จำได้ง่าย ได้ละ
ออกออก
ทำยังไงอีกอะ ห้องพยาบาลต้องมีไฟ ใช่ไหม
ห้องนอน อันนี้ห้องนอน
แล้วห้องพยาบาลอยู่ข้างบนใช่ไหม
อยู่ข้างล่าง
นะ
อยู่ตรงเนี้ย
อ๋อ
อะไรของแม่งวะเนี่ย เอามาทำไม โอ้ยหนอ
เขาชอบหรือเปล่า เขาชอบเอาไว้ดูวิวหรือเปล่า เล่นวิวอ่ะ
เล่นว่าวดิ
ฮะ จะเอามาอะไรอีกมีแล้วจะไม่บื้อ จะไปไหนอ่ะ ไปตรงนี้ เอาได้แล้ว ฮะทำไมต้องเป็นอย่างนี้ด้วย
เรียบร้อย
เฮ้ยเอามาทำไมอ่ะ แค่นี้ ทำไมต้องสไลด์มาจากตรงนั้นอ่ะ ขออย่างตรงนี้ จะออกไปไหนอีกอ่ะ ห้องอันนี้คือห้องตัดอันนี้คือห้องน้ำใช่ไหม ห้องต้องตั้งตรงไม่ใช่หรอ โอเค ใครเป่านกหวีด นี่เหรอห้องเรา มีที่ไปไว้ลงด้วย นี่ ห้องที่ใหญ่ที่สุดในโลกและเสียบคนอื่นได้แล้วก็ตอบ
ไม่ใช่นะครับ อันนี้คือห้องการเกตูด เป็นไงบ้างล่ะครับกับคลิปของผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย